เทศกาลสุดหลอนวัน Halloween หรือวันปล่อยผี ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีค่ะ งานนี้จั๊กจั่นอคัมย์สิริและหนูนาหนึ่งธิดาจากละครเรื่องชฎานาง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ขอมาเขย่าขวัญความขนหัวลุกอีกครั้ง เพราะไหนๆละครก็มาในคอนเซปต์ของความน่ากลัว เลยต้องขอจัดหนักจัดเต็ม แปลงร่างกันแบบไม่ให้เสียชื่อ จนทำเอาแฟนๆเกือบจำไม่ได้เลยล่ะค่ะ ทั้งเมคอัพสุดสะพรึง และเสื้อผ้าหน้าผมแบบจัดเต็มเพื่อให้เข้ากับเทศกาล งานนี้จึงขอหยิบการแต่งกาย Halloween จากสองสาว มาเป็นไอเดียสำหรับปาร์ตี้ Halloween ปีนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ เริ่มที่สาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ แต่งเป็นผีนางรำตามคอนเซปต์ละคร โดยแต่งตัวใส่ชุดไทย ในชุดยืนเครื่องนางทาหน้าขาว พร้อมแต้มมีเลือดไหลหลอนๆ ตาขาวด้วยคอนแทคเลนส์จึ้งๆ ยืนชี้หน้าพร้อมสวมชฎาตามสโลแกนของละคร โดยสาวจั๊กจั่นก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมโดยเขียนแคปชั่นว่า Halloween is coming hashtag happy Halloween hashtag Halloween hashtag เรือนชฎานาง เรียกได้ว่าเป็นการอวดภาพเบื้องหลังพิเศษที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เรียกน้ำย่อยความหลอน รับรองว่าเร็วๆนี้จะต้องได้เห็นฉากนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ ต่อด้วยสาวหนูนาหนึ่งธิดา แต่งเป็นผีเวนส์เดย์ผีสาว high school สุดเฮี้ยนสไตล์ยุโรป ตามภาพยนตร์ดังเรื่อง The Addams Family แถมยังจัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าการแต่งตัว หน้าผม artwork แบบเหมือนเป๊ะทุกจุด และได้โพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีวัน Halloween ค่ะทุกคน กับยายหนูวันพุธและ The Everything ห้าห้าห้า เรียกได้ว่าส่ง inner ความหลอนตามแบบฉบับ Wednesday บอกได้เลยว่าทั้งน่ารักและหลอนไปในทีเดียวค่ะ แถมงานนี้ยังควงแฟนหนุ่มจูเนียร์กรวิทย์มาแต่งผีทำคอนเทนต์แบบจึ้งๆ หลอนแพ็คคู่กันไปอีกค่ะ สมแล้วที่เป็นเจ้าแม่สายคอนเทนต์ตัวจริงสำหรับเธอคนนี้